ลักเอาแม่มัน ถุงก็เอามาแล้ว เสียวใส่ถุงบัดเนี่ย เรียนลงไปบัด เอาก้นผัดมาบัด <laughs> ก้นผัดมาบัด ก้นมากก็นั่งทำทาสมโทรทัศน์เซ้ย <laughs> ก้นมากก็นั่งทำทาสมโทรทัศน์เซ้ย <laughs> ได้หลายหน่วยแล้วสาวตุ่มสิเอาใส่ถุงบัดนี้ ก้นกะกายมากกายมากกะสร้างแม่สูแล้ว สาวตุ่มก็สิเอาใส่ถุงเซ้ย <laughs> บักอันนี้มึงอย่าเก็บเอาหน่วยของกูเด้อ สาวตุ่มตอยลงมามันกิ่งลงไปทางลุมเนาะ บานี่คนยางมาผัดสิเห็นหน่วยกิ่งคุรูอยู่บางงามแท้ว่าสั่นสิเก็บเอากูดสาตอยเอาถุงออกมาแล้วเห็นบ่นี่ <laughs> เอาถุงออกมาแล้วนี่ เก็บใส่ถุงเซ้ยแหม คนยางกายผ้ากับยางกายติเนาะ ข่อยบ่มีแบบหมองเก็บคือเขาแม่ข่อยก็เก็บเอาแม่มันนำหมู่นี่แหละ <laughs> หน่วยจังสิก็มีแหนี่ หน่วยหน่วยมันแตกแล้วนี่ เอ้ยเนาะ <laughs>
Ça, c'est pomme.
โอ้ยซาสิปม
Ça arrive où?
ฮะอีต้มล่ะ
Assis?
โอ้ยเลยล่ะ
Donc, où?
ฮะ
Ici?
Mais ça c'est pomme oui et il tombé moi je l'ai ramassé en bas.
Ah! Ça, c'est pomme. Ah, c'est bien.
เอามึงจักปมวะ Vous connaissez pas pomme บักฮะ
Oui, je connais.
ห่วยค่อยเสียค่อยบานค่อยแข็งงึก หน่วยอีหยังว่าซั่น เอาบักแอปเปิ้ลว่าซั่นสาวตุ้มว่ามาแต่ใส่น่ะเด้กกมันว่าซั่นเอาแม่นติเอาบักปอบมึงบ่จักบักแอปเปิ้ลวะ อืม มึงมึงเอามาแต่ใส่มันโลนลงมาดิแล้วกูเก็บเอาโลนแมงหยังกูต่อยคักๆนี่แหล้ว <laughs> อี ไอ้ดำคีรีเพิ่นว่า เอออ้ายก็เก็บกินแล้วบาด <laughs> ห่วย พวกปืนเขาขูเต็มดินเขาก็ไปเก็บเอาเขาก็ไปเก็บเอาอยู่กกมันเนาะบ่จักลูกพุ่นลูกหยังนัดนัว อันนี้ก็ต่อยเอาแม่นอ้ายก็ยังเก็บเด้ มึงเด้อสิไปให้เราเก็บให้จักหน่อยบอกแล้วว่าเก็บให้กูแน่ว่าซั่น Il est bon ou pas? Pouvez me donner quelques-unes? Merci beaucoup, attention. Merci beaucoup, monsieur. ปิดมาให้กูแหน่จักหน่อยซั่นแท้ๆได้เต็มถุงแล้ว <laughs> มึงเด้อสิกินสู่ฟัง สิกัดดังโปะโลดอายจองเอา อายก็สูงเนาะอายก็จองได้เนาะ Merci monsieur c'est très gentil เออ สาวตุ่มก็เลยบอกว่าขอบคุณหลายๆอั่น คุณผู้ชายขาว่าซั่นเจ้าจะแม่นน่ารักว่าซั่นสาวตุ่มว่า ก็ย่องกินเด้ มนต์รักหลอกแดกเด้จักบ่ <laughs> ได้แล้ว Merci beaucoup monsieur บอกออกว่า Bonne soirée อืม รู้จักอยู่บ่มนต์รักหลอกแดก เอ้ยไพ่เซ่สุดตัวบาทเนี่ย เงืดแม่นหยัง ซื้อเขาก็ได้อยู่ดอกคันบ่ซื้อเพราะว่าหาลางเทื่อมันก็ ซื้อแอปเปิลหางเทื่อก็คือซื้อเลขเนาะหางเทื่อมันบ่แซ่บ บาทอันนี้มันแซ่บหน่วยนี่มันแซ่บเนาะเนี่ยอ้ายคือมาเลาะไปฮอดพุ่นฮอดพุ่น บ้านอ้ายอันนั้นเราบ่ทันไปอยู่เด้ เรายังเก็บบักแอปเปิลเสยอยู่ต้องหันขอแล้วว่า อันปิดไม้ข่อยในจักสองหน่วยว่าซั่นแล้วก็ปิดไม้สองหน่วยแต่ว่าสาวตุ่มตอยเอาแล้วได้เต็มถุงแล้ว กินกับป่นจนฮอดเดือนหน้าก็บ่เบิดเด้ แต่นี่ไปนี่ก็สิบ่กินแต่ป่นนั่นบ่บาดนี่ห่าสู บักแอปเปิลมันแซ่บก็สิกินกับป่นตัวเนาะ <laughs> อี สิกัดแตกดังโปะเลยเด้ อืม อืม สม สมสมหวานหวาน หวานไปตาสีบอด <laughs> จะไปกินกับป่นกับแจวยังมาเอามา หกปานนี่ระวังงูด้วยงูอยู่ใสหกอยู่ใส เจ้าก็เว้าไปเนาะแม่หมู หนึ่งสวิตเซอร์แลนด์บ่มีงูดอก สองบ่ได้หกขนาดปานว่าสิมีงูดอกเขาเข้าไปหาเห็ดแห่งหกกว่านั้นตัวแล้วมาหาเว้าจี้ลิกหยอกหลอกตบปากเอาดอก สั่งเว้ย ผู้บ่าวติว่าซั่นโอ้ยเด็กน้อยหำหมอยบ่ทันปงดอก ระวังนอยาค่าระวังนอหญ้าค่าเนี่ยล่ะสาวตุ่มหญ้าค่าอยู่ไสกูนายแม่หมูเดี๋ยวนี้ หญ้าค่าอยู่ไสหญ้าสวิตรถอ่อนๆอัวรั่ว มันบ่มีดอกหญ้าค่ามันบ่คืออยู่บ้านเฮาหญ้าแฝกนั่นมีอยู่เจ้าอย่าไปบายไปซูนมัน มันสิบาดมือแต่ว่าหญ้าค่าบ่มี นะคะเว้าเล่าใส่ฝรั่งเบิ่งนั่นเว้าเลยเด้ เอาสินโซนเอาบ่ได้ใส่สินหาขวาคน ผู้บ่าวผู้บ่าวมาสาวตุ่มมากะสร้างแม่มเลยผู้บ่าวนอนเด้อสาวตุ่มเอากระโพดก็เหลือเนาะวันละช่องเนาะ นอนเล่นค่อยเจ้าของติ โอ้ยมาส่งจะให้มันจะกินข้าวได้ นอนโหลดนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตลอดคืน ป้าดผู้บ่าวคือใจดีจ้ะบ่มีผู้ใดใจได้กับสาวตุ่มดอก วันละสองพนะพ่อใหญ่หนองพ่อใหญ่หนองอยู่ไสพ่อใหญ่หนองเป็นหวัดติ โอ้ยเราว่าเราขี้มูกไหลน้ำตาขี้มูกกระปูดไหลใส่เทมเปเรเจอ ใส่ประหลอดวัดไข่ โอ้ยข่อยอยากไปค้ำขี้งเจ้าเด้ แท่งยาโปเคนจักบาทก็เศร้าไข่ดอกไปไปหา มองแท่งยาโปเคนระบายออกน้ำน้องนั่น น้ำคนๆเจ้านั้นระบายออกแล้วเขาย่านเจ้าซ่วงวะหลุดตัว